ไอการกลับมาตรงนี้มัน เรามองว่ามันเป็นการกลับมาแบบถาวรไหมหมายถึงว่าเคลียร์กันแบบชัดๆได้ละเรียบร้อยแล้วหรือว่ามันเป็นแค่เหตุจำเป็นว่าเฮ้ยเกมนี้ต้องดึงกลับมา
ถ้าถามนี่นะสมมติ1
เออ
ถึง 100อ่ะนี่นะว่าน่าจะครึ่งทาง
เออ ไม่ได้ว่าเคลียร์100%แบบว่าอ๋อเคลียร์ใจเรียบร้อยแล้วจับไม้จับมือ
มันน่าจะครึ่งทางเพราะโดย character อ่ะอย่างที่บอกอ่ะว่า ตอนนั้นคำถามคือก่อนที่เขาจะเคลียร์กันเนี่ยยังคุยกับพี่แต่คุยกับพี่แจ็คกี้หรือใครนะว่าพี่ว่าเขาจะยอมลงให้กันไหม
อืม อืมอืม
เพราะอาร์เนอร์โดย type เนาะคนดัชเนาะก็จะไม่ยอมลงอยู่แล้วอยู่ดีๆจะไปเดินมาโมมาคุยกันหน่อยไหมแบบว่าไม่ทำอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืมอืม
ก็เหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์อยากคุยก็มา
ใช่
แต่ว่าเราเชื่อว่าไอการ set up ว่าทั้งคู่ต้องลงมาคนละ step ก็ยังดีแล้วมาคุยกันอ่ะแล้วก็หลังจากแถลงข่าวก่อนเกมไบรตันที่เขาบอกจะคุยกันก็เชื่อว่าคงมีการคุยกันแหละว่าที่ผม
อืมอืม อืม
อันนี้มโนนะคะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าไปดู conversation
อืมอ่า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 
ก็มันเพื่อทีมทั้งสิ้น
อ่า
คุณจะทำเพื่อทีมไหมล่ะทำเพื่อทีมไหมอ่ะถ้าทำเพื่อทีมก็โอเคเกมนี้เราจะต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม อืม
มีชื่อแต่ยังเป็นสำรองอะไรก็ว่าไป
อืม อ่า
ส่วนไอสถานการณ์ถามว่าจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อน่าเชื่อว่ามีการคุยเพราะว่าโคนาเต้หลุดออกมาตอนสัมภาษณ์อะว่า
เอ้ยยังไงยังไง
คือเขาไม่เชิงหลุดหรอกเขาก็บอกว่าเหมือนนักข่าวไปถามว่าคุณคิดว่าโมจะอยู่ต่อไหมเท่าที่คุยผมว่าเขา
อืม เหรอ
กลับมานะอยู่ต่อ
เหรอไอ้บูพูดอืม
อะไรก็เลยมีคนไปแซวว่า แสดงว่ามันมีบทสนทนาเรื่องจะไม่อยู่ต่อหรือเปล่า
อืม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 
แต่มันก็เป็นไปได้อะค่ะถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เหมือนแบบในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้
อืม
บรรดาทีมต่างๆก็ต้องหูผึ่งเนาะ
อืมใช่
แน่นอนมันก็ต้องมีแบบเฮ้ยโมสนใจเปล่าซาอุนะเฮ้ยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่เออใช่
แต่ทีเนี้ยนี่เราก็ยังเชื่อว่าโมจะกลับมา
อืม
แล้วก็อยู่ต่ออย่างน้อยก็ต้อง
อืม
จบฤดูกาล
จบ
ก็ต้องชมทีมหลังบ้านนะชมริชาร์ดฮิว
อืม
ไกลเกลี่ยทีมไกล
แล้วตัว
แปลว่าเขามาช่วยคุยกับ
เกลี่ย
เขาคุยเขาสล็อตพูดอยู่แล้วว่าเขาต้องคุยกับ
สล็อตเหรอ
โดยสายงานอ่ะพูดง่ายๆว่าเขาก็ต้องคุยกับริชาร์ดฮิวการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่จริงๆโดยบทบาทโค้ชเขาตัดสินใจได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ว่าถ้าคุณทำผิดวินัยเงี้ยคุณก็ต้องโดนดองเงี้ยแต่ว่าไอ้การเคลียร์กันเนี่ยมันมีหลายหลายฝ่ายเข้ามาเคลียร์กันเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำเพื่อทีม
อืม ใช่ อืม
เพราะนั้นไม่งั้นซาร่าเห็นแก่ตัวนะถ้าเขายังแบบจะดื้อดึงทำนู่นจะพูดโพสต์เพิร์สอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันกระทบทีมทีมเสียหายใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนแต่ก็อย่างที่นี่นาบอกเราไม่
อืมอืม
100% ว่าเคลียร์จริงไหม
อ่านั่นแหละ
อืม
ข้อแรกเพราะมันแค่นัดเดียวเรายังไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปอ่ะลิเวอร์พูลเกิดฟอร์ม
อืม
ระบบใหม่ 4-4-2 นู่นนี่นั่นทะลุเปรี้ยงไปเงี้ย
work ขึ้นมา
ไม่จำเป็นต้องใช้ซาร่าอะไรเงี้ย
เขาอยู่นู่นนี่ เขาเซ็งนะเพราะ
เกิดชนะชนะชนะ
ใช่
ไม่มีกูทีมมันยังอยู่ได้อะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ในอนาคตก็ต้องไม่มีซาร่าทีมถึงต้องอยู่ได้
อืม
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 แต่
อืม
อืม
ตัวเขาเนี่ยจะรับสภาพนี้ได้ไหม
อ่า
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนสำคัญแล้ว
อืม
คุณไม่ได้เป็น11คนแรกอัตโนมัติ
อืม
คุณแล้วแต่โค้ชจะเลือกคุณลงหรือไม่ลง
อืม
คุณเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ไอ้คำเนี้ยเขายอมรับได้ไปตัวซาร่าเองซึ่งเรายังไม่รู้ไง
อืม